วันนี้เราจะพาทำไข่เค็มสมุนไพรใบเตยนะคะเพื่อนๆ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมก็คือใบเตยค่ะ ใบเตยอ่อนแก่ก็ได้นะคะ นำมาล้างให้สะอาดแล้วโขลกให้ละเอียดนะคะเพื่อนๆ โขลกให้ละเอียดแล้วก็ใส่น้ำกรองเอาน้ำใบเตยเตรียมไว้นะคะ เราต้องการน้ำใบเตยหนึ่งส่วนในการทำไข่เค็มค่ะ เมื่อได้น้ำใบเตยเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาล้างไข่ไว้นะคะ ไข่นี้ต้องล้างและขัดให้สะอาดนะคะ ยิ่งขัดมากยิ่งดีนะคะ ขัดมากๆให้ขาวสะอาดไปเลยค่ะ หลังจากที่เราขัดไข่จนเสร็จเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปก็คือ ต้มน้ำเกลือผสมน้ำใบเตยให้ละลายนะคะ ให้เดือดแล้ว โดยใช้อัตราส่วนนะคะ เกลือหนึ่งส่วน น้ำสะอาดสองส่วน แล้วก็น้ำใบเตยอีกหนึ่งส่วนนะคะ หลังจากนั้นเราก็นำไปต้มในหม้อให้เดือดนะคะ เมื่อเดือดเสร็จแล้วเราจะทิ้งไว้ให้เย็น เพื่อที่จะนำไปแช่ในไข่นะคะ ในขณะที่เราทิ้งน้ำเกลือไว้ให้เย็นนี้ เราก็มาจัดเรียงไข่ลงในขวดโหลให้เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ ขวดโหลเรามีหลายขวดก็เรียงไป อย่าให้เต็มนะคะ พอประมาณนะคะ เหลือไว้เป็นช่องว่างสำหรับน้ำอีกทีหนึ่ง หลังจากนั้นเราก็เติมน้ำเกลือลงไปเลยค่ะ เติมลงไปให้ท่วมไข่นะคะ พอดีพอดี แล้วเราก็จะเอาน้ำเกลือที่เหลือนะคะ ใส่ถุงพลาสติก แล้วก็ยัดลงไปให้เป็นการบังคับไม่ให้ไข่มันลอยค่ะเพื่อนๆ ให้มันจมน้ำตลอดเวลา หลังจากนั้นเราก็แช่ในน้ำเกลือนี้ทิ้งไว้ประมาณ 15-21 วันนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะเอามาทอด เราก็เอามาทอดในเวลา 5-7 วันนะคะ จะทอดอร่อยกลมกล่อม หลังจาก 10 วันไปแล้วไข่จะเค็มไม่น่ากินนะคะ หลังจากนั้นเราก็ทิ้งไว้ให้ครบ 21 วันค่ะ ก็นำมาต้มเป็นไข่เค็มที่แสนอร่อย กินกับข้าวต้มแล้วก็ทำเมนูอื่นๆอีกมากมายค่ะ เพื่อนๆ ทำไข่เค็มไว้กินนะคะ ง่ายๆ ในครัวเรือนค่ะ